วัสดีครับ มาอยู่กับผมมึน แต่วันนี้ผมจะมาแก้ปริศนาตรงนี้กันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกว่าอะไรดี เพราะมันไม่ใช่ quest งั้นเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวทำตามผม ตอนแรกก็เริ่มจากตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะ ต่อมาก็ตรงนี้
こいつはどうだ。
แล้วก็ตรงนี้
おとなしくしやがれ。
แล้วก็ตรงนี้ แล้วกล่องก็จะโผล่มานะครับ หลังจากที่เราเปิดกล่อง จะต้องสู้กับมอนนะ เดี๋ยวผมขอตัดเลยก็แล้วกันหลังจากเปิดกล่อง ขอแคปภาพแป๊บ นั่นไง ย้าย ตอนแรกย้ายสู้กับ เอ่อ เป็นหุ่นยนต์ธรรมดาสองตัวก่อนนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะ วันนี้ก็น่าจะลงคลิปประมาณสองคลิป แต่อัดไว้สามคลิป อีก อีกคลิปหนึ่งจะเป็น quest ลับนะครับ จะได้หอกฟรีนะครับ บอกไว้ก่อน ไม่แน่ใจอาจจะลงวันนี้ตอนดึกๆ หรือไม่ก็พรุ่งนี้ ยังไงก็ต้องลองดูก่อนนะนะ ระหว่างนี้ก็ดูไปก่อนนะครับ อ๋อ ลืมบอกไปเทคนิคนะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคสำคัญนะ สู้ตรงนี้หลอดความเย็นจะขึ้นเหมือนกัน แต่รอบๆจะมีเหมือนกับ เป็นแท่นไฟอยู่ มันจะสุ่มไปเรื่อยๆ สมมุติเมื่อกี้ผมไปอันด้านบนเลยใช่ไหมครับ พออันด้านบนหมดเวลามันก็จะไปอันถัดไป พออันถัดไปหมดเวลามันก็จะไปอันถัดไป มันจะวนรอบไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดความเย็นใกล้เต็มแล้วก็ไป อ่า ที่เสาไฟก่อนนะ เนี่ย พอสู้สองตัวนี้ก็ต้องสู้กับบอสมัน แต่ตัวนี้จะสู้ง่ายมาก สู้ไม่ค่อยยาก หลักๆเลยก็ มีสองวิธีนะที่จะแนะนำก็คือ ไปตีด้านหลัง ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็ เอ่อ ทุกคนเห็นแสงที่เท้าไหม ถ้าเกิดเรา ทำให้มันดับพร้อมๆกัน หรืออะไรประมาณนั้นแหละ มันก็จะล้ม เดี๋ยวจะมีให้ดูนะ
諦めなさい。
แต่เอาจริงๆให้ตีด้านหลังดีกว่านะ เพราะว่าด้านหลังปลอดภัยที่สุดแล้ว
さようなら。無駄な努力をやめたら。
เนี่ย อันนี้เมื่อกี้มาแล้ว ต่อไปก็ไอ้พวกนี้ต่อ แล้วก็ไปบวกต่อ เนี่ยมันล้มแล้ว แต่มันก็ยังหันหน้าได้นะ เนี่ยพยายามไปตีด้านหลัง
無駄な努力をやめたら。その命、いただい。
เนี่ย หลุมก็จะเปิดนะ พอสู้เสร็จ ด้านล่างจะมีเป็น เอ่อ ก้อนน้ำแข็งอยู่